จารย์สมบูรณ์กลับใจแล้ว อาจารย์สมบูรณ์กลับใจแล้วนะอาจารย์สมบูรณ์กลับมามาอยู่ฝั่งเราแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะ อันนั้นก็ขออนุโมทนากับอาจารย์สมบูรณ์ อนุโมทนาอาจารย์สมบูรณ์ด้วยนะมาช่วยกันมาช่วยกันเหมือนเดิมนะ คนเราเนี่ยโอ้อย่างนี้อาจารย์สมบูรณ์ยังยังน่าบูชานะเพราะท่านยังกลับมานะ
ครับ
ถือว่าท่านกลับมาได้เร็วมากนะอันนี้โมทนาอาจารย์สมบูรณ์อย่างมากเลยนะ
ครับ ครับ
สวัสดีครับโค้ชพลคนข่าวครับ คลิปนี้จะพาไปดูพระมหาสมบูรณ์ครับ อ่าเมื่อวานนี้พระอาจารย์สติก็บอกว่า พระมหาสมบูรณ์นี่ท่านกลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วยังไง <laughs> ก็คือว่าก็กลับมาจะต่อสู้กับ อ่าพวกฆราวาสหรือสำนักใดก็ช่างครับที่ อ่าสอนผิดเกี่ยวกับพระไตรปิฎกหรือว่า ไม่เอาอรรถกถาครับจะเอาแต่ คำ ไทยแปลอย่างเดียวนะครับหรือสำนักสำนักหนึ่งนะครับพุทธวจนะอะไรนะครับ ก็ลองไปฟังดูนะครับ ไปกันครับ
มาตรัสแสดงมากล่าวแสดง ไม่ควรที่จะเอาคำของอรรถกถามากล่าวแสดง อันนี้ก็เป็นความเข้าใจของ อุบาสกท่านนี้นะ แต่ว่าจะเป็นจริงอย่างที่อุบาสกได้คิดหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าในพระไตรปิฎกโยมจะมีคำสอนอยู่สี่ประเภท เนี่ยพุทธภาษิต สาวกภาษิต เทวตาภาษิตและก็อิสิภาษิต ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุกล่าวธรรม สมมติว่าโยมเนี่ยสอนธรรม แก่มาตุคามก็ดีอีกพระภิกษุสอนธรรมแก่มาตุคามเกินหกคำ ที่เป็นภาคภาษาบาลีนะ กล่าวกรรมที่เป็นพุทธภาษิต ที่เป็นสาวกภาษิต ที่เป็นเทวดาภาษิต ที่เป็นอิสิภาษิต ภิกษุรูปนั้นนั้นก็จะมีโทษทางพระวินัย ไม่ใช่กล่าวเฉพาะพุทธวจนะ ไม่ใช่กล่าวเฉพาะพุทธภาษิตเท่านั้น หรือพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็ตาม กล่าวธรรมแสดงธรรมแก่อนุปสัมบัน โดยการว่าพร้อมกัน มีการ สวดสาธยายว่าพร้อมกัน ก็จะทำให้ต้องอาบัติเช่นเดียวกันก็มีอาบัติปาจิตตี ซึ่งธรรมในที่นั้นก็ได้แก่ พุทธภาษิตสาวกภาษิตเทวดาภาษิตและก็อิสิภาษิต พุทธภาษิตก็คือคำสอนของพระองค์พระดำรัสของพระองค์ทั้งหมดที่บรรจุไว้ในพระไตรปิฎก สาวกภาษิตก็คือคำของพระสาวกทั้งหมด ที่ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก เทวดาภาษิตก็คำของเทวดา ที่ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก อิสิภาษิตคำของ เหล่าฤาษีทั้งหลาย ที่มีการ บวช ในธรรมวินัยนั้นๆของตนของตน ได้มีการกล่าวภาษิตไว้ คำทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น ก็ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ฉะนั้น ในพระไตรปิฎกจะมีคำที่เป็นพุทธภาษิต สาวกภาษิตเทวดาภาษิตและก็อิสิภาษิต ถ้าเกิดว่า โยมที่แสดงความห่วงใย กล่าวว่าควรจะ กล่าวแต่คำของพระเจ้าเท่านั้น ฉะนั้นในพระไตรปิฎกก็ต้องตัด คำที่เป็นสาวกภาษิตออก ต้องตัดคำที่เป็นเทวดาภาษิตออกต้องตัดคำที่เป็นอิสิภาษิตออก ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ใช่วิธีการศึกษาเล่าเรียน ของ <coughs> ชาว <coughs> ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่วิธีการเล่าเรียนของชาวพุทธแบบเถรวาท เพราะการศึกษา พระพุทธศาสนาของชาวพุทธแบบเถรวาท ก็ต้องมีการศึกษาไปตามลำดับของคัมภีร์ไม่ว่าจะเป็นพระบาลีอรรถกถาฎีกา ซึ่งมีการ เรียนการศึกษามาตามลำดับ สำหรับพระบาลีและอรรถกถานั้นมีในสมัยพุทธกาล แต่ในสมัยพุทธกาลคำว่าอรรถกถาใช้คำว่าปริปุจฉาคำว่าปริปุจฉาเนี่ยเป็นอรรถกถาเพราะท่านอธิบายว่า ได้แก่คำพรรณนาความของพระบาลี ฉะนั้นญาติโยมบางคนบางท่าน อาจจะไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาพระไตรปิฎกแบบเถรวาท ก็เลยมีความกังวลว่าเวลาที่พระภิกษุ นำเอาคำในอรรถกถามากล่าวจะเป็นการทำลายพระศาสนา ซึ่งข้อความตรงนี้เนี่ยก็เป็นคำที่ ญาติโยมอาจจะพูดมาด้วยการศึกษายังไม่ทั่วถึงเพราะว่าการศึกษาใน หลักของคำสอนจะต้องศึกษาไปตามลำดับอย่างที่กล่าวแล้ว อย่างเช่นข้อความที่พูดถึงเรื่องของสุกรเปรตที่กล่าวในวันก่อนซึ่งพระองค์ตรัสไว้ ใน ที่ถูกยกขึ้นสู่สังคีตินะว่า วาจานุรักขีมนสาสุสังวุโตกาเยนะจะอกุสลังนกยิราเอเตตโยกัมมปเทวิโสทเยอาราทเยมัคคังอิสิปเวทิตัง ข้อความนี้แบบนิยมอันนี้คือข้อความในพระไตรปิฎกถ้าฉบับ บาลีก็อยู่ที่เล่มยี่สิบห้า พระองค์ตรัสแต่เพียงคำนี้ ไม่มีคำอธิบายอื่น ฉะนั้นการที่เราจะรู้ว่าพระดำรัสนี้มีความเกี่ยวข้องกับใครพระองค์ตรัสไว้ใครได้รับประโยชน์บ้าง เราก็เลยมีการศึกษาโดยอาศัยอรรถกถา เมื่อมีการศึกษาโดยอาศัยอรรถกถาจึงมีเรื่องราวของสุกรเปรตปรากฏให้ได้ยินได้ฟังตามที่ได้กล่าวไว้ ฉะนั้นญาติโยมที่แสดงความห่วงใยมา ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็อยากจะบอกให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบสักนิดหนึ่งว่าการศึกษาพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทต้องเรียนไปตามลำดับชั้นของคัมภีร์ไม่มีการตัดคำในพระไตรปิฎกออกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสาวกภาษิต เทวดาภาษิตหรืออิสิภาษิตแต่ถ้าหากว่าเรามีความซื่อตรง ในการศึกษาพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทจริงเราก็ต้องศึกษาอย่างเป็นระบบไม่ควรที่จะตัดคำสอน อย่างใดอย่างหนึ่งออกไป เพราะถ้าหากว่าตัดคำสอนอย่างใดอย่างหนึ่งออกไปเราเองนั่นแหละ ที่คิดว่าตนเองศึกษาพุทธวจนะอาจจะเป็นการทำลายพระศาสนาเองก็ได้อันนี้ก็ฝากให้ได้พินิจพิจารณา สำหรับในวันนี้ก็จะนำเรื่องราวของอุบาสกท่านหนึ่งมากล่าวญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง นะชื่อเรื่องอาจจะน่าตกใจสักนิดหนึ่งนะโยมจูงใจนะ พร้อมบวก โยมกบยิ้มเลย โยมกบพร้อมบวกไหม พร้อมเจ้าค่ะโยมกบนี่พร้อมบวกนะ พร้อมทุกสถานการณ์ใช่ไหมแต่พร้อมบวกในที่นี้เนี่ยโยมอย่าไปเข้าใจว่าพร้อมบวกหรือว่าพร้อมที่จะทะเลาะกับใคร จะทำร้ายใครนะ ทานกุศลที่ยังไม่มีพร้อมบวกให้มันมีขึ้น ศีลกุศลที่ยังไม่มีก็พร้อมบวกบวกให้มีศีลกุศลให้มากขึ้น นะ วยาวัจไมยกุศลไม่เกิดไม่มีอปจายนมัยกุศลไม่เกิดไม่มีก็พร้อมบวกให้มันเกิดขึ้น อย่างเช่นว่าความอ่อนน้อม ที่ควรมีต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งอาจจะขาดหายไปจากใครบางคน ความอ่อนน้อมที่ควรจะมีต่อพระภิกษุสามเณรซึ่งอาจจะขาดหายไปจากใครบางคน ทางที่ดีก็บวกโยมพร้อมบวกนะใครยังไม่ ยังมาสังเกตดูว่าเอ๊ะทำไมเราความอ่อนน้อมของเราเริ่มขาดหายไปเนี่ยพร้อมบวกหรือยังนะโยมจูงใจ พร้อมบวกนะ เออบวกให้มันมีขึ้น แต่ถ้าหากว่าจะทะเลาะกันให้เกิดความเสียหายทางด้านจิตใจหรือได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนทางด้านร่างกายอันนี้ไม่ต้องบวกโยมเจอนี่หนีเลยนะไม่ต้องไปเถียงเสียเวลาเพราะว่าอะไรเพราะใจเราก็จะเสียหายใจเขาจะเสียหายไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรถ้าเราจะบวกก็ขอให้บวกในด้านดีนะในด้านที่ทำให้จิตใจเราเป็นกุศล เรื่องราวนี้ที่ตั้งว่าพร้อมบวกก็เพราะว่าพราหมณ์ท่านนี้เนี่ยแกเจริญกุศลให้เกิดขึ้นบ่อยๆเนืองๆ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลโยมข้อความนี้ปรากฏอยู่ในอรรถกถาซึ่งถ้าในพระบาลีจะมีข้อความแต่เพียงว่าอนุปุเพนะเมธาวีโถกังโถกังคเนคเนกัมมาโรรัชตัสเสวะนิทเมมะละมัตตโนนี่ข้อความในพระบาลี ถ้าอ่านเฉพาะบาลีอ่านจะแปลเฉพาะบาลีโดยไม่ ไม่เกี่ยวกับอรรถกถาเนี่ยไม่ค่อยได้ใจความนะโยมนะ ผู้มีปัญญา เนี่ยโถกังโถกังหน่อยหน่อยคเนคเนขณะขณะอนุปุเพนะโดยลำดับแบบนี้ฟังไม่รู้เรื่องเลย แต่ที่แปลออกมาแล้วรู้เรื่องเพราะอาศัยข้อความในอรรถกถา เมธาวีก็บุคคลผู้มีปัญญามีปัญญาในนี้คือถึงพร้อมด้วยปัญญาที่เกิดความรุ่งเรืองมีความเข้าใจในธรรม โถกังโถกังคเนคเนเนี่ยท่านก็อธิบายว่าคำนี้เนี่ยถ้าจะแปลก็ต้องมีการใส่กิริยาเข้ามา ก็คือกระทำกุศลอยู่ ทีละหน่อยทีละน้อย ในทุกๆโอกาสเนี่ย ที่มีที่สามารถแปลอย่างนี้ได้เพราะอาศัยอรรถกถาเพราะอรรถกถาท่านไขมาว่าคเนคเนเนี่ยคเนคเนติโอกาเสโอกาเสกุสลังกโรนโตฉะนั้นเวลาที่ใครก็ตามไปอ่านพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยที่แปลมาจากบาลีเนี่ยจะมีคำของอรรถกถาอยู่ในนั้น แต่ว่า ผู้ที่ไม่ได้ศึกษาอรรถกถาก็อาจจะไม่เข้าใจก็คิดว่านั่นเป็นพระดำรัสของพระเจ้าทั้งหมดที่แปลตรงตัวทั้งหมด แต่การแปลก็แปลแบบนั้นแหละแต่อาศัยใจความที่ปรากฏในอรรถกถาฉะนั้นพราหมณ์ท่านนี้เนี่ยก็ออกไปแต่เช้านั้นแต่ในแต่ละวันแต่ละวัน ไปยืนอยู่ในสถานที่ที่แกมองเห็นพระภิกษุเนี่ยห่มจีวรเห็นภิกษุเนี่ยห่มจีวรในที่ที่พวกภิกษุห่มจีวรในที่นั้นก็มีหญ้าเนี่ยมันงอกขึ้นมาโยมเนี่ยภิกษุก็ห่มจีวรอยู่ในที่นั้น แต่ว่าชายจีวรของภิกษุที่กำลังห่มอยู่เนี่ย ก็ มันเกลือเกลือกลั้วหรือว่าไป โดน ละ ยอดหญ้าที่มันมีน้ำค้างเนี่ย นะอยู่ ชายจีวรของภิกษุรูปนั้นก็เปียกน้ำค้าง พอพราหมณ์เห็นดังนั้นพราหมณ์ก็เลยคิดว่าเนี่ยเราจะทำให้สถานที่ตรงนี้เนี่ยเตียน วิธีการก็คือไปเอาจอบมาโยมไปถางบริเวณตรงนั้นแหละไปถากทำบริเวณตรงนั้นให้เตียนนะเหมือนกับ ลานนะเหมือนกับลานนวดข้าวเหมือนกับลานที่เขาสำหรับไว้ตากของตาก พวกธัญพืชต่างๆในวันต่อมาพราหมณ์นั้นก็ไปอีกโยม แล้วก็เห็นภิกษุนะห่มจีวรอยู่ในที่นั้นวันก่อนเนี่ยจีวรเปียกน้ำค้างแต่วันนี้จีวรพอแกน ไปถากไปถางทำให้เตียน หญ้ามันก็ไม่มีแต่มันมีอะไรเลยทีนี้มันก็มีดินอยู่นะ ดินเนี่ยมันไม่ได้ทำเอาทรายมาเกลี่ยหรืออะไรมาเกลี่ยมันก็มีฝุ่น ชายจีวรของพระภิกษุก็เปื้อนฝุ่น พราหมณ์ก็เลยคิดว่าเอาเราควรที่จะนำทรายมาเกลี่ย ก็เลยเอาทรายมาเกลี่ยพอทรายมาเกลี่ยในที่นั้นแกก็ไปอีกโยมนะแกชอบไปสังเกตการนะว่าแกจะทำบุญอะไรได้บ้างในแต่ละวันแต่ละวัน วันต่อมาเนี่ยก็ภิกษุก็ไปอีกโยม วันนั้นน่ะแดดแรง แต่เช้าๆนะแต่ก็แดดแรงอยู่ในขณะที่ภิกษุกำลังห่มผ้าอยู่นั้นน่ะพราหมณ์ก็สังเกตเห็นนะเห็นอะไร เห็นเหงื่อไหลออกจากกายของภิกษุที่กำลังห่มจีวรนั้น พอเห็นเหงื่อไหลแล้วแกทำยังไงล่ะทีนี้ แกก็ปิ๊งไอเดียเลยนะโยมจูงใจนะจะต้องทำมณฑปทำปรำกันแดดมาให้แดดมันโดนภิกษุแกก็ไปทำปรำในที่นั้น ในขณะที่แกทำปรำเสร็จแกก็ไปดูผลงานแกอีกนะไปมองดูเอ้ยพระภิกษุมา ห่มจีวรแล้วจะเป็นยังไงปรากฏว่าในวันต่อมาเนี่ย ฝนตกแล้วทีนี้เออปรำมันจะกันฝนได้ไหม เขาทำบังแดดนะมันไม่ได้บังฝน ฝนก็เปียกพอฝนเปียก ทำยังไงล่ะภิกษุเปียกฝนแกก็เลยทำศาลาเลยทีเนี้ย ทำศาลาเลยเนี่ยเห็นไหมวิธีการคิดบวกของแกทำไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยอันนี้คือพร้อมบวกนะโยมนะเออให้จิตมันเป็นกุศลไงไม่ใช่ว่าใครพูดไม่ถูกหูหน่อยเอาด่ากันเลยนะอันนี้มันไม่ดีบวกแบบนี้ไม่ดีเพราะบวกแล้วมันเป็นลบไงจิตเป็นอกุศลบวกแล้วมันจะต้องเพิ่มขึ้นจิตเป็นกุศลนะถึงจะดี เมื่อมีการสร้างศาลาเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ทำการฉลองนะทำการฉลองศาลานะเมื่อมีการฉลองศาลาเนี่ย ชนทั้งหลายก็มาประชุมกันยังสถานที่นั้น นะพระองค์ก็ ไปยังสถานที่นั้นแล้วก็มีการกล่าวอนุโมทนากถานะเพื่อให้พราหมณ์นั้นได้เกิดความปลื้มใจในการเจริญกุศล และก็พูดถึงว่าบัณฑิตบัณฑิตเนี่ย จะมีการสั่งสมกระทำกุศลอยู่บ่อยๆทุกๆขณะ นะเป็นการนำอกุศล นำมลทินคืออกุศลออกไปจากจิตใจของตนโดยลำดับ และพระองค์ก็ตรัสเป็นคาถาว่า อนุปุเพนะเมธาวีโถกังโถกังคะเนคะเน กัมมาโรรชตเสวะนิทเมมะละมัตตโน บุคคลผู้มีปัญญากระทำกุศลอยู่ทีละน้อยทีละน้อยในทุกๆโอกาสโดยลำดับ พึงกำจัดมลทินของตนได้ เหมือนกับนายช่างทองปัดเป่าสนิมทองฉะนั้น หมายความว่าช่างทองในเวลาที่เขาจะหลอมทองนะเขาจะต้องหลอมหลายครั้งหลอมทองแล้วก็ทุบๆหลายครั้งเพื่อที่จะให้สนิมทองมันออกไปเมื่อนำสนิมทองออกไปได้แล้วเขาก็จะสามารถทำเครื่องประดับต่างๆได้ พระภิกษุก็เช่นเดียวกันหรือบุคคลผู้มีปัญญาก็เช่นเดียวกันควรทำกุศลอยู่บ่อยๆเนืองๆ การทำกุศลอยู่บ่อยๆเนืองๆนั่นแหละสามารถกำจัดมลทินมีราคะเป็นต้นของตนได้ทำให้มลทินปราศจากไปได้นะท่านก็อธิบายว่าเวลาที่มลทินมันหมดไปก็คือเป็นผู้ที่ไม่มีกิเลสนั่นเองนะในคราวที่พระองค์ตรัสธรรมเทศนานี้พราหมณ์ก็อยู่ในสถานที่นั้น แล้วก็ได้ฟังธรรมฟังธรรมแล้วก็อาศัยธรรมเทศนานั้นนั่นแหละเจริญวิปัสสนาสามารถกระทำโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลให้แจ้ง นะ ธรรมเทศนาก็มีประโยชน์แก่มหาชนเป็นอันมาก ฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสเจริญกุศลในแต่ละวันแต่ละวัน ก็ชื่อว่าเราได้ทำตามบัณฑิตในกาลก่อนพราหมณ์ท่านนี้อาศัยการเจริญกุศลเบื้องต้นก็มีการตากถางหญ้าเพื่อปรับสถานที่จนกระทั่งมาสร้างศาลาจนกระทั่งฟังธรรมในสำนักของพระองค์และสามารถกระทำโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลให้แจ้งได้บุญเล็กๆน้อยๆโยมที่สั่งสมทีละเล็กละน้อยเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่บุญที่มีกำลังยิ่งยิ่งขึ้น ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายอยู่ในสถานที่ใดก็แล้วแต่ถ้ามีโอกาสเราก็เจริญกุศลให้เกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยในทุกๆโอกาสนั้นเพื่อที่จะทำให้จิตใจของเรามีความคุ้นเคยกับกุศลเมื่อกุศลเกิดขึ้นก็แน่นอนแล้วว่า จะกำจัดอกุศลได้ในคราวที่กุศลนั้นเกิดขึ้นเป็นไป งั้นถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเพิ่มพูนกุศลให้เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา ก็พยายามหาโอกาสในการเจริญทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลให้เกิดขึ้นตามโอกาสตามฐานะอันควรในคราวนั้นๆ ฉะนั้นในวันนี้ได้มีโอกาสนำเรื่องราวของพราหมณ์ท่านหนึ่งมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง พราหมณ์ท่านนี้ <coughs> มีเรื่องราวปรากฏอยู่ในอรรถกถาเป็นคำอธิบายพระดำรัสของพระองค์ที่เป็น เนื้อความพระบาลีที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก การที่เราอาศัยอรรถกถา ก็เพื่อที่จะให้เกิดความรู้ความเข้าใจว่าในพระไตรปิฎกนั้นพระดำรัสนี้พระองค์ตรัสแก่ใครและใครได้รับประโยชน์ก็เป็นนั้นว่าพระองค์ตรัสแก่ หมู่ประชุมชนที่อยู่ในที่นั้น ที่ปรารภพราหมณ์ที่ทำบุญไปตามลำดับนะพราหมณ์ก็ได้รับประโยชน์ชนทั้งหลายก็ได้รับประโยชน์ฉะนั้นการศึกษาพระบาลีการศึกษาอรรถกถาเป็นสิ่งที่ชาวพุทธแบบเถรวาทศึกษากันมาโดยลำดับฉะนั้นผู้ใดก็ตามประสงค์ที่จะเป็นผู้ที่รักษาพระธรรมคำสอนแบบเถรวาทก็ควรที่จะศึกษาคำสอนตามระบบอย่างเป็นลำดับนั่นแหละไม่ควรที่จะตัดเอาคำอย่างใดอย่างหนึ่งออกไปเพราะไม่เช่นนั้นแล้ว เราเข้าใจว่าเรารักษาพุทธวจนะอาจจะเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทก็เป็นไปได้ ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับสวัสดีครับ